สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะครับฟิลเอาใจสายครอบครัวรถ Family กับรถ TOYOTA FORTUNER นะครับเครื่องยนต์ 2.4 รุ่น V เกียร์ออโต้นะครับถือว่าเป็นรถที่ขายดีในช่วงนี้ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกระแสมาแรงมากเลยทั้งในทางFacebook Fanpage นะครับผมทาง YouTube เองนะครับมีลูกค้าโทรสอบถามทักเข้ามาสอบถามเยอะมากบางทีจะตอบไม่ทันนะครับวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตนะครับว่าสต็อกรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้เหลือกี่คันวันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเหลือ3คันสุดท้ายในราคาเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับมาดูความสวยความคุ้มค่านะครับความน่าเป็นเจ้าของ มาดูกันเลยนะครับว่าจะสวยจึ้งโดนใจตาสขนาดไหนกับคันนี้เลยนะครับผมวันนี้ฟิวอยู่กับ TOYOTA FORTUNER นะครับผมเครื่องยนต์ 2.4 รุ่น V เกียร์ออโต้นะครับปี 2016 ในราคาเพียงแค่ 799,000 บาท จริงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยฟิลมีหลาย rate ให้เลือกนะครับผมต่างกันที่เลขไมล์รวมไปถึงราคานะครับผมถ้าอยากจะได้ ราคานี้อ่ะมาอยู่ที่ประมาณ 200,000 นิดๆนะครับผมแต่ นะฮะแต่ว่าสภาพภายในสวยมากคุณผู้ชมครับฟิลสังเกตแล้วก็ฟิลวิเคราะห์จากภาพรวมของตัวรถคันนี้ฟิลบอกเลยว่า ขับไกลอย่างเดียวไม่ได้ใช้งานหนักนะฮะ แตกต่างกันนะครับขับไกล กับใช้งานหนัก มันต่างกันนะมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ฟิลพูดเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับมาดูให้เห็นกับตานะครับอยากให้มาดูคันจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะครับผมสำหรับคันนี้นะด้านนอกของตัวรถถือว่าสภาพสวยมากคุณผู้ชมนะครับรอยสะเก็ดหินต่างๆแทบไม่มีเลยนะครับแทบไม่มีเลยนะครับผมนั่นหมายความว่ารถคันนี้ ใช้งานน้อย นะครับใช้งานน้อยหมายความว่าไม่ได้หนักไม่ได้ใช้บรรทุกหนักหรือว่าใช้ลุยขนาดนั้นแต่วิ่งไกลไหมอาจจะไกลนะอุบลกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าได้ด้านหลังของตัวรถมีตัวกล้องมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเพิ่มความปลอดภัยให้การขับขี่โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเองคุณผู้ชายอย่างผมเองก็ได้เช่นกันนะครับปลอดภัยทุกท่านสำหรับการขับขี่สังเกตที่ภายในเลยครับคุณผู้ชมครับแน่นอนเลยครับผมสำหรับคันนี้บอกเลยว่า ทัชมากนะครับผม นะฮะจึ้งสุดๆสำหรับคันนี้ภายในเบาะโทนสีน้ำตาลเบาะ3แถวในรูปแบบของ Toyota แน่นอนแหละเบาะแถว3ห้อยแบบนี้เอกลักษณ์ของเขาไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับตัวเบาะตัวพรมนะครับคุณผู้ชมครับสังเกตได้เลยนะครับว่าใหม่นะการใช้งานหนักมันจะไม่เป็นแบบนี้นะตัวนี้เนี่ยคือการใช้การผ่านการใช้งานน้อยก็เหมือนคนแหละนะครับผมคุณผู้ชมครับถ้างานหนักงานลุยก็จะแบบ ตากแดดบ้างอะไรบ้างผิวพรรณก็จะแห้งกระกร้านแต่ทีเนี้ยคันนี้อาจจะอยู่ร่มนะใช้งานแบบ ไม่หนักมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่เลยพรมต่างๆเนี่ยครับผมไม่เป็นขุยเป็น อะไรขึ้นมานะครับก็ถือว่าเรียบๆคือมันดูดีอะนะครับผม มันดูดีสำหรับคันนี้น่าใช้น่าเป็นเจ้าของน็อตเดิมๆนะครับคุณผู้ชมครับสังเกตความเดิมของตัวรถเลยนะครับ สังเกตเลยนะมาดูด้วยตาของท่านเองจะดีที่สุดนะครับฟิลกล้าส่งเข้าประกวดด้วยซ้ำคันนี้ถ้าเป็นแบบนางงามระดับก็เวทีระดับโลกก็สามารถกล้าที่จะส่งไปประกวดได้นะครับนะมาดูที่ด้านหลังของตัวรถคุณผู้ชมครับถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายสิ่งที่ฟิลชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นคือในเรื่องของคันนี้เนี่ยนะฮะโอเคละข้อแรกคือราคาถูกนะครับแต่ว่าเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 นิดๆโอเคฟิลตัดประเด็นตรงนี้ไปเพราะสภาพโดยรวมโอเคฟิลพอใจนะครับผมสำหรับคันนี้นะตัวนี้ฟิลไม่ได้ชี้แนะชี้นำนะแต่ว่าความรู้สึกส่วนตัว <laughs> แล้วแต่ท่านพิจารณาอีกข้อหนึ่งคือสิ่งที่ฟิลชอบเวลาที่แบบว่าฟิลเดินทางนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่คนขับรถก็ตามแต่หรือว่าบางทีเราขับรถก็ตามแต่ ฟิลเนี่ยจะเป็นคนที่แบบพกโน้ตบุ๊กนะครับติดตัวตลอดเพราะว่าเราจะติดต่อสื่อสารเรื่องงานต่างๆผ่านโน้ตบุ๊กฟิลเชื่อว่าหลายๆท่านก็ นะครับต้องจะมีไลฟ์สไตล์ประมาณนี้เหมือนกันสิ่งที่ฟิลชอบเลยนั่นคือในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ของตัวโน้ตบุ๊กเพราะแบตเตอรี่ฟิลหมดเร็วมากนะครับบางทีเนี่ยเราอยากจะดูหนังฟังเพลงนะครับผมหรือติดต่อเรื่องงานเนี่ยก็สามารถเสียบปลั๊กได้เลยนะครับผมชาร์จแบตเตอรี่ได้ในตัวสำหรับแบบปลั๊กไฟบ้านนะครับนี่เลยคุณผู้ชมก็เสียบเข้าไปตัวนี้เราก็สามารถทำงานได้ตามปกติหรือบางทีเนี่ยถ้าเราไปคนเดียวเราก็ชาร์จทิ้งไว้แบบนี้นะครับก็ขับไปถึงที่หมายแล้วก็นำโน้ตบุ๊กของเราลงไปทำงานต่อนะครับพอเสร็จจากคาเฟ่ตรงนั้นแล้ว เราจะเปลี่ยนสถานที่ทำงาน ก็เสียบปลั๊กต่อแล้วก็ไปต่อเที่ยวไปในตัวทำงานด้วยนะครับนี่ work from car ก็ได้นะครับผมโอเคด้านหลังของตัวรถประมาณนี้ ราคา 799 คุ้มสำหรับคันนี้เอามาดูที่ภายในของตัวรถสำหรับด้าน คันนี้นะครับผมจะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะนี่ก็สามารถตู้ได้นะครับตู้นะ ปรับเบาะได้นะครับก็สะดวกสบายตามไลฟ์สไตล์ของเราผมเป็นคนตัวสูงจริงๆอ่ะรถประมาณนี้เหมาะกับผมนะฮะถ้ารถเก๋งเนี่ยทัศนวิสัยเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ มันเตี้ยพอดีเราเป็นคนสูงบางทีเฮ้ยติดไฟแดงมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน นะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บนะครับแอร์ฉ่ำมากครับคุณผู้ชมครับนี่แอร์ฉ่ำมาก พวงมาลัยแบบ multifunction ตัวนี้ Paddle Shift นะครับผมนะก็สามารถปรับได้ลูกเล่นหลากหลายคุณผู้ชมครับบางทีถ้าให้ฟิลเล่าเนี่ยวันนึงอาจจะไม่หมดก็ได้ไปดูเพิ่มเติมใน YouTube แต่ว่า จะพาดูความคุ้มค่าของตัวรถของคันนี้แหละว่าทำไมเราควรถึงจะเป็นเจ้าของครับและรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเมื่อถึงระยะของมันก็เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดที่ศูนย์โตโยต้านะครับเลขไมล์อยู่ที่ 234,190 กิโลเมตรฟิลไม่ซีเรียสสำหรับเลขไมล์ประมาณนี้ฟิลมองว่านี่แหละคือ เขาเรียกว่าขายความจริงใจคือไมล์เยอะก็ขายราคาถูกอ่ะใครต้องการไมล์น้อยก็เลือกไปสิมาเพิ่มอีก100,000นะโอเคปะล่ะนะครับถ้าโอเคก็เลือกคันนั้นแต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยไม่ได้ซีเรียสคือไมล์แท้ๆก็ทำนี้เลยคุณผู้ชมครับเพราะรุ่นเดียวกันปีเดียวกันมาพร้อมกันแต่ไมล์มันเยอะเท่านั้นเองไม่ถึงกับเยอะมากในเกณฑ์ที่เรารับได้นะครับผมนะครับน่าใช้น่าใช้นะครับภายในนะครับผมมีจอนะครับมีตัวนี้ยังไม่ได้ใส่แบบ SD card นะครับถ้าใส่ SD card จะสามารถเชื่อมต่อแบบGoogle Map ได้นะครับผมเดินทางต่างๆสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแอร์นะครับออโต้นะครับผมเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับ Eco Mode Power Mode มาครบมาพร้อมตัวโทนเบาะภายในคุณผู้ชม นี่เลย โทนสีน้ำตาลนะครับผม สวยงามนะครับดูดีน่าใช้น่าเป็นเจ้าของต้องบอกว่าราคาก่อนหน้านี้นะครับผมฟิลตั้งราคาอยู่ที่ 829,000 แต่วันนี้สำหรับไลฟ์นี้หรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับฟิลบอกเลยว่าวันนี้ฟิลจัดโปรโมชั่น หนักๆแบบจุกๆสำหรับวันนี้ลดไปอีก 30,000 บาทนะครับเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทไม่มีเครดิตไม่เคยผ่อนอะไรเลยก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ครับคุณผู้ชมครับง่ายแบบนี้ออกรถกับฟิลไม่ใช่เรื่องยากจำไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าทุกอาชีพนะครับทุกอาชีพออกรถกับกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ออกได้และออกง่ายมากมาดูที่ ห้องเครื่องสำหรับคันนี้ นี่เลย อ่ะ สังเกตที่ตัวน็อตเลยแล้วกันนะครับ จุดหลักๆและจุดเด่นๆที่คนดูรถมือสองต้องดูนะครับนี่คือห้องเครื่องน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยขยับนะครับถามว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมีไหมไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับผมจะไม่ยอมเสียเวลากับเรื่องแบบนี้เพราะทุกครั้งนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ซื้อรถเข้ามาเนี่ยต้องตรวจสอบทุกคันอยู่แล้วว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาไหมถ้า มีเราไม่ซื้อก็เหมือนลูกค้ามองง่ายๆเวลาที่ลูกค้ามาซื้อรถก็ยังมาหายังมาเช็คเลยว่ามันมีแบบนี้ไหม เช็คเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับเราขายรถเราต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าลูกค้าหลายๆคนนะอยู่ต่างจังหวัดไกลๆไม่เห็นรถเยอะมากนะครับฉะนั้นแล้วเราเรียกว่า ให้ความ ไว้วางใจกันนะครับลูกค้าให้ความไว้วางใจเราเราก็ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนตามนี้เลยครับคุณผู้ชมนะฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้ ราคา 799,000 บาทนะครับไมล์ 200,000 ต้นๆสำหรับคันนี้แต่ถ้าใครบอกว่ามีไมล์น้อยกว่านี้ไหมมีครับพี่ราคา 899 อยู่อีกมุมหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันหลังฟิลจะรีวิวหรือว่าไลฟ์สดให้ดูนะครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้รีบโทรมานะครับทุกอาชีพออกรถง่ายมากคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงงัวก็ได้เฮ็ดนาก็ได้ครับเกษตรกรนะครับข้าราชการเจ้าของกิจการนะครับพนักงานบริษัทได้หมดทุกอาชีพโทรมาโลดนะครับบางเทืออาชีพแปลกๆก็มีขายกบขายอึ่งโอ้ยรายได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับอย่าว่าไปแบบนั้นคือแบบว่า ทุกอาชีพแหละออกรถได้ง่ายมากฟิลทำผ่านมาทุกเคสละนะครับคันนี้ไม่มีเครดิตนะไม่เคยผ่อนอะไรเลยก็สามารถฟรีดาวน์ได้บางคนมีรถ turn เอามา turn ฟิลเปลี่ยนคันใหม่คันนี้ใหญ่ขึ้นครอบครัวสะดวกสบายมากขึ้นนะครับหรือบางคนบอกว่าโอ๊ยพี่ยังไม่หมดค่างวดเลยน้องฟิลเหลืออีก2ปีได้เหมือนกันมาเลยพี่เดี๋ยวฟิลหาทางให้นะครับไม่ยากเอาคันนี้ไปใช้เอาคันนี้ไปขับเพิ่มความสุขความสะดวกสบายให้มากยิ่งขึ้นวันนี้ฝากไว้ด้วยรอเจ้าของคนใหม่อยู่สำหรับวันนี้กาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ลาไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ